สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck E-Hero สาย Neos ผสมกับ Yubel นั่นเองเรียกได้ว่าสายนี้เล่นได้จริงแล้วนะทุกคนมี skill ออกมาใหม่ก็คือ skill Eternal Bond เองฮะและ skill นี้ค่อนข้างขี้โม้เลย เป็น skill ที่โดน Copy Paste มาจาก Hero Alliance อีกทีหนึ่งอะความสามารถของ skill นี้ก็คือในการ duel ครั้งนี้นะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้แต่มอนที่ชื่อว่า Neos Yubel หรือว่า E-Hero เท่านั้น และเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบเซตมอนที่ชื่อว่า Neos หรือว่า Yubel ออกมาได้โดยไม่ต้องทำการสังเวยเลย เออ แล้วก็ในตอนที่คุณทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบหงายหน้ามอนที่ชื่อว่า Neos หรือว่า Yubel เนี่ยคุณจะได้รับเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ฮะเอฟเฟกต์แรก เราสามารถทำการส่งมอนที่ชื่อว่า Yubel ที่อยู่ในสนามเราหนึ่งตัวที่ทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบหงายหน้าใน turn นั้นนะฮะลงสุสานจากนั้นจะสามารถทำการอัญเชิญแบบเซต monster ที่ EVO ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นจากนอก deck มาอยู่ในสนามก็ EVO อีกหนึ่งขั้นของ Yubel ก็คือตัวไอเทอร์เลอร์อินค r เนตอะร่างสองเขาอะเออเข้ามาในสนามในภาพเซตนั่นเองครับผม แล้วเราก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพจากที่เซตอยู่เป็นตั้งโจมตีได้ด้วยนะใน turn นั้นเลยอะเออแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะถ้าหากเราอ่าอัญเชิญตัวพี่ Neos ออกมาเนี่ย เราก็จะสามารถทำการ search พี่ Neos หรือว่า Super Fusion ออกมาจากใน deck ได้ หรือเราจะสามารถทำการเสกตัว Miracle Contract จากนอก deck มาอยู่บนมือได้เลยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่า skill ขี้โม้ได้ก่อเกิดขึ้นมาอีกหนึ่ง skill แล้วนั่นเองนะฮะ แน่นอนว่าในตัว deck เราจะต้องมี Neos White Man นี่ใครอยากเล่นพี่แกตอนนี้ได้เล่นแล้วนะ ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติ ต้องทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษจากบนมือด้วยเอฟเฟกต์ของเขาก็คือทำการส่งตัว Neos กับ Yubel ที่หงายหน้าในสนามเนี่ยลงสุสานเพื่อทำการอัญเชิญตัวเขาเข้าสนามนั่นเองนะฮะ และก็ความสามารถของเขาตอนอยู่ในสนามแล้วเนี่ยตัวเขาจะไม่สามารถถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็ตอนจบช่วง damage step ที่การนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งอยู่นะฮะเราสามารถสร้างความเสียหายเป็นเอฟเฟกต์ damage ใส่คู่แข่งเท่ากับพลังโจมตีของ monster ใบนั้น จากนั้นเราจะสามารถเพิ่ม life point เราเท่ากับพลังป้องกันของ monster ใบนั้นได้เลยนั่นเองครับผมแล้วก็ใบต่อมาฮะ Yubel ก็เอฟเฟกต์ของเขาจริงๆก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์หรอกนะ ก็ผมขอข้ามเลยแล้วกันก็เอามาหลักๆเลยคือมาอัญเชิญเพื่อกด skill นั่นแหละฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะแอร์แมนก็มีเอฟเฟกต์เมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษนะฮะ ก็เอฟเฟกต์แรกก็สามารถทำการยิงแผงหลังเท่าจำนวนมอนฮีโร่ที่เราทำการควบคุมอยู่ได้ยกเว้นตัวเขาเอง หรือว่าจะทำการ search มอนฮีโร่จาก deck ขึ้นมือก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วใบต่อมาฮะตัวอ่า Liquid Soldier นะฮะความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติก็สามารถขุดมอนฮีโร่สี่ดาวหรือต่ำกว่าในหลุมหนึ่งตัวเข้าสนามได้ยกเว้นตัวเขาเองนะฮะและถ้าตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ monster ฮีโร่และถูกส่งลงสุสานหรือไปรีมูฟโซนเนี่ยเราสามารถทำการจั่วสองทิ้งหนึ่งได้ แล้วก็ใบต่อมาฮะตัวบาสแมนก็หลักๆเลยก็มัน search fusion ขึ้นมือแหละ แล้วก็นีออสฮะก็เป็นมอนจำเป็นที่ต้องมีนะ ก็อัญเชิญแบบปกติได้ไม่ต้องสังเวยจาก skill แล้วก็ search อ่า skill ต่อนั่นเอง แล้วก็ Super Fusion ครับผมความสามารถก็คือทำการทิ้งมือหนึ่งใบฮะเพื่อทำการอัญเชิญ fusion monster fusion ออกมาจาก Extra Deck ได้ โดยใช้วัตถุดิบของเราหรือ มอนในสนามคู่แข่งเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญครั้งนั้นได้ และคู่แข่งเนี่ยจะไม่สามารถ chain effect ขณะที่การ์ดนี้ใช้งานเอฟเฟกอยู่ได้นั่นเองฮะ แล้วก็ Miracle Fusion ความสามารถก็คือเราสามารถทำการอัญเชิญแบบ Fusion Monster E-Hero มาจาก Extra Deck ได้ โดยทำการส่งวัตถุดิบจากในสนามหรือในสุสานเนี่ยไป Remove Zone นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Neos Fusion ความสามารถก็คือเราสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster ที่ใช้ Neos เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญออกมาจาก Extra Deck ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกที่ สอง ถ้าหากตัวเขาอยู่ในสุสาน ถ้าหากมอนที่ชื่อว่า Neos เราถูกทำลายจากการเอฟเฟกเราสามารถทำการ remove ตัวเขาจากสุสานเพื่อ save ชีวิตการเป็นนั้นอยู่ในสนามต่อไปได้ แล้วก็ฟิวชั่นนะปกติไม่มีอะไร แล้วก็ Expendable Die นะฮะ ก็สามารถทำการ sac มอนเผ่า Warrior ของเราเพื่อทำการ target การ์ดสนามหนึ่งใบยิงทิ้งและเราทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นั่นเอง แล้วก็มอนใน Extra Deck ส่วนใหญ่เนี่ย จริงๆก็เป็นมอนฮีโร่ตามธาตุเลยนะฮะเพื่อเอามา counter board คู่แข่งเพื่อใช้เนี่ยในกรณีที่เราใช้ Super Fusion ในการตัดบอร์ดเขานั่นเอง ก็เนี่ยแสงลมไฟ ดินมืดอะไรนี้จริงๆไอตัวที่เราเล่นหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว Neos Brave เออก็เป็นตัวยืนบอร์ดอ่าแล้วก็ search การ์ดตัว Neos Fusion จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกจริงๆของเราใน deck นี้ก็คือตัว Neos Kruger นั่นเองนะฮะความสามารถของตัวเขาก็คือ จังหวะที่เขาทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งอยู่นะฮะ ระหว่างช่วงคำนวณ damage เราสามารถสร้างความเสียหายเป็น effect damage ใส่คู่แข่งเท่ากับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ใบนั้นเนี่ยใส่คู่แข่งได้เลยนะฮะ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยที่หงายหน้าอยู่ในสนามถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือออกจากสนามด้วยเอฟเฟกของการ์ดคู่แข่งนะฮะ เราสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อว่า Neos Wiseman ออกมาจากบนมือหรือใน deck ออกมาได้เลย โดยไม่สนเงื่อนไขการอัญเชิญนั่นเองก็คือถ้าหากตัวพี่แกแตกไปก็เรียก Wiseman จากบนมือหรือใน deck เข้าสนามต่อได้เลยนั่นเองนะฮะอะไรประมาณนั้นเลยจริงๆผมอยากใส่คูเกอร์สักสองใบเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความว่าคูเกอร์เขาติดเลขสามไงมันเลยพ่วงโดนกับ Neos Fusion แต่ถ้าหากใครอยากใส่คูเกอร์สองใบจริงๆก็สามารถลดอ่าตัว Neos Fusion ได้นะแล้วก็ไปใส่เพิ่มในส่วนของตัวอ่า Keeper Dragon ก็คือตัวใบนี้นั่นเองเพราะ Keeper Dragon ก็สามารถ search ในส่วนของตัว Neos Fusion ขึ้นมือได้นะฮะแต่ว่า ก็ส่วนตัวผมก็เชียร์ให้ใส่ Neos Fusion สองใบดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันสองใบอ่ะมันโอกาสขึ้นมือง่ายกว่าเพราะถ้าหากเราต้องมาลุ้นทั้ง Keeper Dragon หรือ Neos Fusion แม่งก็น่าจะหยาบเกินไปสำหรับคนที่ดวงไม่ค่อยดีเหมือนผมอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองฮะมาดูในส่วนของตัว replay กันจริงๆ deck นี้เล่นสนุกเลยนะแม่งอารมณ์คล้ายๆ Hero Alliance เลยฮะแต่แค่มี Yubel มาเพิ่มด้วยเพิ่มความเบียวไปอีก สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ <laughs> เรียกได้ว่าฉันจะตามเธอไปทุกที่นะจูได <laughs> แม่งเอ้ย อ่าอันนี้เจอกับ deck อ่ามันชื่ออะไรนะอัลตาไกอ่าแต่ว่า ก็เป็นอัลตาไกที่น่าจะยังไม่เล่นเล่นยังไม่คล่องนะเออ แต่นี่ผม save แบบ board save board แบบขี้โม้มาให้ดูเฉย อันนี้เริ่มก่อนนะฮะ ใช้งานในส่วนของ Neos Fusion นะทำการถมในส่วนของตัว Neos กับ Yubel ลงสุสานเพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Neos Kruger เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Airman ฮะ จากนั้น Effect Airman นะทำการ search ในส่วนของตัวโซอ่า Liquid ขึ้นมือทำการหมอบในส่วนของ Expendable Die ด้วย Expendable Die แล้วก็ Super Fusion นะ จากนี้คู่แข่งทำการเรียกในส่วนของตัวอ่ามันชื่ออะไรนะ เมอร์ลูซิกใช่ไหมแล้วก็ทำการขึ้นลิงก์ฮะเป็นลิงคูริโบครับผม ทำการ search ในส่วนของตัวอัตไกไปไอสองไอสามดาวเออทำการหมอบแผงหลังหนึ่งมาจบ turn นะ Expendable Die ฮะทำการ sac ในส่วนของ Airman เพื่อยิงแผงหลังเราทิ้งฮะ แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ เข้า turn นะ ทำการเรียกในส่วนของตัวโซอ่า Liquid ฮะเอฟเฟกต์ Liquid ฮะทำการขุดในส่วนของตัว Airman เข้าสนามฮะเอฟเฟกต์ Airman ฮะทำการ search Airman ฮะใช้งาน Super Fusion ฮะ การทิ้ง Liquid ฮะจะใช้ Liquid กับ Link Kuriboh เขาเป็นวัตถุดิบในการเชิญในส่วนของตัวอ่ามอนฮีโร่ธาตุมืดเรานั่นเองอะไรประมาณนี้ฮะ deck มันเล่นง่ายอย่างนี้เลยเว้ยคือเปิดมาเราแม่งยืนคูเกอร์แบบแบบไม่รู้ไม่ชี้เลยถ้าหากสมมุติว่ามือแรกเราแม่งมี Neos Fusion บนมือเราสามารถยืนมอนสามพันแบบไม่รู้ไม่ชี้เลยเว้ย <laughs> แม่ง ปวดหัวเลย ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยคูเกอร์มันจะโดนปรับเปลี่ยนเลขหรือเปล่านะจะไปโดนเลขสองชนกับเลฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะแล้วก็ replay ที่สองครับผมอันนี้ผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะว่าอ่า save replay ของ deck อะไรมา <laughs> แม่งเอ้ย เออใช่แล้วก็ความขี้โม้อีกอย่างหนึ่งของ skill นี้ฮะก็คือ skill นี้แม่งไม่ติด once per duel เว้ย คือคุณสามารถกดใช้งานไอ้สองเอฟเฟกต์เนี้ยได้เรื่อยๆจนกว่า Neos กับ Yubel ของคุณอ่ะมันจะหมด deck อ่ะเออใช่นี่คือความขี้โม้อีกหนึ่งอย่างของไอ้ skill นี้เว้ยแม่งเอ้ย มือนี้เรามีแบบครบครบองค์ส่วนเลยนะอ่ะเจอ Starry Knight ครับผม ลงมาทำการ sac ตัวเองนะฮะทำการเปิดใช้งานในส่วนของตัว Belify ฮะ ทำการ search เจ้ามังกรขึ้นมือนะฮะและผ่าน turn เลย เข้า turn นะใช้งานในส่วนของตัว Neos Fusion ครับผมทำการถมในส่วนของ Yubel กับ Neos เพื่อทำการเรียกครูเกอร์ฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญแบบปกติ Neos เข้าสนามผมด้วยผลของ skill นะฮะและใช้งาน skill ว่า Eternal Bond นะผม ทำการ search ในส่วนของตัวอ่า Neos Fusion นะฮะไม่ใช่ Neos Fusion สิอ่า Super Fusion นะฮะขึ้นมือแล้วก็ทำการหมอบส่วนของ Neos Fusion กับ Super Fusion ไปนะทำการโจมตีเข้าไปฮะ จะเป็นคู่แข่งใช้งาน hand trap ฮะตัวฟาเมลนะฮะทำการทิ้งตัวเองฮะทำการเรียกมังกรเข้าสนามฮะ จังหวะนี้ครับเอฟเฟกของตัวมังกรเนี่ยทำการยิงการ์ดเราทิ้งได้ฮะเขาทำการยิงในส่วนของตัว Super Fusion เราไปนะฮะจังหวะนี้เราให้ครูเกอร์เราทำการโจมตีใส่มังกรเลยฮะเอฟเฟกของครูเกอร์ฮะทำการยิง life point คู่แข่งเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมครึ่งหนึ่งของมอนใบนั้นเนี่ยใส่คู่แข่งไปก่อนเลยนะกาดโดนไปพันสองร้อยห้าสิบแล้วก็ตีซ้ำไป แล้วก็เนออสตีซ้ำอะจังหวะนี้คู่แข่งใช้งานไคลอยอะ บอร์ดโคตรนักกล้ามมาดูดิคู่แข่งก็ยอมเลยอะไรประมาณนี้คือบอร์ดมันดุดันมากจริงเว้ยบอร์ดแม่งโคตรดุดันอะแล้วก็ replay สุดท้ายอะอันนี้เจอกับ deck Rokket นะฮะ Yubel เนี่ยโอกาสใช้ถามว่ามีเยอะไหมมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ส่วนใหญ่ผมว่าผมเชียร์ให้เล่นเป็น Neos ดีกว่าเพราะว่ามันจะ search Super Fusion มาแก้เกมได้ดีกว่านะแต่ถามว่า Yubel เล่นได้ไหมเล่นได้นะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือ replay ที่ผม save ตอนเล่น Yubel มา บอก save ยูเบลแต่มือไม่มียูเบลเลยนะ <laughs> ก็ยังทำการแปะในส่วนของตัวเวท field จากบนมือนะฮะ การสเปรย์ฮะในส่วนของตัว Tracer ฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว อ่า Silver Rocket นะฮะการขึ้นลิงฮะเอ้ยไม่ใช่การอ่าเชิญ Synchro ฮะออกมาในส่วนของตัวไคโดฮะ ใช้งาน Dragon Mirror ฮะทำการฟิวชั่นออกมาในส่วนของตัวบาเรโลนะ อ่ะตอน end phase ฮะเอฟเฟกของตัว Metal Rocket ฮะทำการเรียก Tracer เข้ามาฮะ เข้า turn ฮะ ใช้งานในส่วนของตัว Neos Fusion เลยนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจังหวะผมลงตัว Neos ปกติไปเนี่ยเขาจะใช้ตัว Borreload เนี่ยเพื่อยิงเราทิ้งเลยหรือเปล่าผมเลยใช้งานในส่วนของ Neos Fusion นะเพื่อ อ่าเอาชัวร์ๆนั่นเองเดี๋ยวนี้ทำการอัญเชิญแบบ Neos นะฮะใช้งาน skill ฮะ ทำการ search Super Fusion ขึ้นมือฮะ อ่าจังหวะนี้ผมทำการเซตในส่วนของ Super Fusion กับตัว Neos Fusion ไปเลยนะฮะเพราะว่าเออผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากเราใช้ Neos Fusion ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษแบบอื่นต่อได้เลยนั่นเองนะฮะเออจังหวะนี้นะผมให้คูเกอร์ฮะทำการโจมตีใส่ในส่วนของตัวบารูโรแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ใช้เอฟเฟกของคูเกอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนไอไคโดรีมูฟออกไปนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้เขาใช้เอฟเฟกต์บารูโรนะผมทำการ sac เทเซอร์ฮะแล้วก็ยิงเนออสอ่ามอนเหลืองเรานะเราก็ทำการโจมตี อ่าบารูโรทิ้งไปเลยฮะแล้วก็ใช้เนออสฟิวชั่นในสุสานเพื่อ save ชีวิตคูเกอร์ไว้นั่นเองฮะ แหว่งทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบและผ่าน turn นะเพราะเขาไม่กล้าตีเข้ามานะเพราะเขาไม่คุ้มกันนะ อ่าเขาตีเข้ามาเนี่ย เราตายคู่แต่ว่าผมจะได้ไวส์แมนเข้าสนามนั่นเองจังหวะนี้ผมทำการอัญเชิญแบบปกติยูเบลเข้าสนามฮะใช้งาน skill ฮะทำการส่งยูเบลลงสุสานฮะและทำการเสกในส่วนของตัว Incursion นะเข้ามาในสามสภาพตั้งป้องกันนั่นเองแต่ผมไม่หงายหน้าขึ้นมานะเพราะว่าเราไม่มีอ่า Neos Fusion ในสุสานแล้วเพราะฉะนั้นเราจะ save ชีวิตอ่าของตัวครูเกอร์ไม่ได้นั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ผมเอาครูเกอร์ตีไปฮะ ผู้แข่งใช้งานในส่วนของ Book of Moon ฮะทำการ อ่าคว่ำหน้าตัวคูเกอร์นะฮะจังหวะนี้เนี่ยผมตัดสินใจใช้ Super Fusion ไปเลยนะเพราะว่าถ้าหากคูเกอร์เราคว่ำหน้าอยู่เอฟเฟกต์อ่ามันก็จะไม่ทำงานเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะฟิวชั่นเลยนะ อ่ะทิ้งตัว Liquid ไปฮะเพื่อขึ้นเป็นตัวฮีโร่ธาตุมืดนั่นเองแล้วก็ทำการโจมตีโดยตรงมาเลยฮะ จากนี้ก็ผ่าน turn นะผู้แข่งใช้งาน skill ฮะ ทำการเสกมอนลิงไปนะ เอฟเฟกของตัวบาริโลนะ อ่าไม่ใช่เอฟเฟกต์บาริโลเอฟเฟกของมอนลิงเออ แต่วันนี้เทรเซอร์ฮะทำงานนะขึ้นมอนลิงสี่ฮะออกมาในส่วนของตัว บาริโลดดากอนนะฮะ ทำการโจมตีฮะใช้เอฟเฟกต์ก็ผมทำการ เอ็น ที อาร์ มอนเราไปอยู่ฝั่งเขานะทำการโจมตีเข้ามาก็ติดในส่วนของตัว Incursion นะ ไม่ใช่ Incursion นี่ Incarnate นะ เออเหมือนกับสแปมบอลมาเต็มเลยฮะทีนี้ เดี๋ยวนี้ผมทำการเชิญในส่วนของ Airman นะเอฟเฟกต์ Airman นะผม เอฟเฟกต์บอลเลโรนะฮะทำการลดพลังโจมตีเราแล้วฮะ ทำการ search Liquid ขึ้นมือนะฮะใช้งานในส่วนของตัว Neos Fusion นะ ทำการเรียกเบรฟเข้าสนามครับผม จะมาทำการโจมตีเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะ จริงๆก็ไม่ต้องตีก็ได้นะ เอฟเฟกต์ของ Incarnate เนี่ยมันจะเคลียร์ทั้งบอร์ดอยู่แล้วนะ นี่มันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ ประมาณนี้ผม เออ คู่แข่งก็ time limit ด้วยนะ <laughs> คิดเยอะนะฮะ เจอ deck นี้แล้วเวียนหัวอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่สามารถต่อยอดความฝันให้กับใครหลายๆคนนะ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่ามีคนอยากเล่น Wiseman อยู่เยอะมาก ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเว้ย และแม่งเล่นยากมาก ถ้าหากแบบไม่มี skill นี้เนี่ยมานั่นเองนะ ก็มาดูกันว่าเล่นสดหนึ่งตาจะเป็นเช่นไรนะ จะหัวทิ่มหัวตำขนาดไหนก็มาลองดูกัน แต่ก็เอาจริงก็แม่งก็ skill เดียวกับ Hero Alliance นะนะ แต่แค่มี Yubel เพิ่มมาด้วยเฉย <laughs> พูดก็พูดเถอะ เจอกับตัวอาซึกะนะฮะ อาจจะเป็น deck พิธีกรรม จริงผมเชียร์ให้เริ่มหลังนะ อยากเริ่มหลัง เริ่มก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ skill ทำงานไป โอ้โห มือก็ถือว่าขี้โม้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ อืม ใช้ Neos Fusion นะฮะ ทำการเรียกครูเกอร์เข้าสนามเลย ผมตัวยูเบลฮะ กับตัว Neos ไป มับ อืมฮึ เอ่อ Super Fusion อืม คือไม่รู้ว่าเราจะโดนดีดตัวหรือเปล่านะ ถ้าหากดีดตัวเนี่ยเราใช้ซูเปอร์อ่า ใช้ไอ้นี่กลับมาได้ ขอคิดก่อนนะฮะ หรือเราจะลงนี่ไป แล้วก็เซตแค่นี่ แล้วก็รอฟิวชั่นโดยทิ้งไอ้นี่เป็นค่า cost อุ้ย เราเจอ deck อะไรวะเนี่ย ประเด็นคืออยากรู้ว่าเราเจอ deck อะไรเนี่ยแหละ เอาไงดีวะทุกคน เอาไงดีวะ <laughs> ถ้าเล่นมันเยอะซะจนโลภไปหมดแล้วเนี่ย อืม งั้นผมลงเป็นนี่ แล้วก็นี่ โอเค ผ่านฮะ ถ้าเราเจอ deck ธาตุน้ำนี่เราก็แอบแตกกันนะ เพราะว่ามอนฮีโร่ธาตุน้ำเรายังไม่มา Absolute Zero เรายังไม่มีนะฮะ วางแนวทะแยงก่อน มาดูกันว่าฝั่งนู้นเล่น deck อะไรนะฮะ Spellbook ครับผมยังไม่รู้นะ เพราะว่า Spellbook นี่ถือว่าเป็น engine เสริมก็สามารถไปได้ทุก deck เหมือนกัน ยังคาดเดาอะไรไม่ได้นะฮะ หรืออาจจะเป็น Spellbook แบบ Spellbook จริงๆนะจ๊ะ ก็ได้ เออ ทำการ search ตัว Organization ขึ้นมือนะฮะ ทำอะไรได้วะ อ่า มอง top กองใช่ไหม จากนั้น Return to top กอง โดยสามารถเรียงได้ อ่า ทำการอัญเชิญนะฮะ ในส่วนของตัวหมอผีโคโยตี้นะฮะ อ่าฮะ Spellbook Master ครับผม ถ้าเราทำการควบคุมมอนเอ่อ you can level แป๊บหนึ่งขออ่านหน่อยเอ่อ target Spellbook normal some in graveyard อ่าโอเค คือขุดไอ้นี่คืนเนี่ย อ๋อไม่ได้ขุด อ๋อ search แล้วผมก็ไม่ค่อยเจอ Spellbook ไง แม่งรับมือไงวะเนี่ย <laughs> ไอเราก็ไม่ค่อยเจอ Spellbook ซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ เดี๋ยวเราไม่ควรปล่อยให้มันมีมอน spellcaster ยืนในสนามวะ โอเคฮะ มอง top กองนะฮะ เรียง deck เรียบร้อย อ่ะฮะ แต่โคโยตี้เนี่ยตีแน่ๆนะ เออไอหมอโคโยตี้เนี่ยยังไงก็ตีแน่ๆแหละ เพราะยังไงเขาก็ตีมาหาเรา หมอบแผงหลังหนึ่งใบนะฮะ ยังไงต่อ ใช้งานการ์ดเวท ฉับพลัน ถ้าเราทำการควบคุม monster อยู่ อ่า banish สามใบ อ่าฮะ return on the field to your hand change หนึ่ง break down position banish หนึ่งการ์ด opponent control อ่าฮะ น่าจะ remove Cougar แล้วนะ ดูทรงละ เอฟเฟกต์ Cougar ทำงานนะ เพราะหลุดจาก field นั่นเองนะ เราสามารถเรียก Wiseman ออกมาได้ นี่เพิ่มความเบียว สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ ตีมาฮะ เราใช้ Super Fusion นะ ยิงฮะ ใช้หมอผีโคโยตี้เขากับอ่าตัว Liquid เรานะ เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญนะเฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย อยู่ฝั่งนี้แล้วไง <laughs> เอฟเฟกต์ของ Liquid นะฮะจั่วสองทิ้งหนึ่งครับผม เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนฮีโร่นะ อืม จังหวะนี้ผมว่าผมทิ้งยูเบล ทิ้งทิ้งยูเบลดีกว่านะเออ ทิ้งยูเบลดีกว่า เพราะเราไม่ต้องการเรียกอ่าตัวอินคาเนตเข้าสนามเท่าไหร่นะจังหวะนี้ Expended Die ครับผม โอเค เราเรียกในส่วนของตัว Liquid เข้าสนามเลยนะฮะ มีการ chain นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็น chain จากอะไรเหมือนกัน แต่มันคือ chain โอเคครับผม Expended Die ฮะ ตีเลยฮะ นึกว่าเราไม่เจอ Mirror Force แน่ๆฮะ ถ้า chain ขนาดนี้เนี่ย อุลุมสองฮะ ไม่อาจจะถ้าเขาเล็งไวท์แมนนี่คือเขาพลาดนะ อ่า เรียบร้อยพลาดครับผม พอไวท์แมนไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ครับผม นี่เนี่ยคนไม่อ่านหนังสือ <laughs> แตกฮะ ไม่อ่านอย่างนี้ก็แตกฮะ เรียบร้อยครับผม อะไรประมาณนี้ฮะ ช็อตตะกี้น่ะเขาเลือกเป็นตัวอ่าลิควิด กับตัวมอนฮีโร่ธาตุมืดเราอ่ะเขาก็ยังรอดนะเพราะ life point เขาจะเหลือพันหนึ่ง <laughs> แม่งเอ๋ยนั่นแหละ อะไรประมาณนี้ครับผม มา การ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ ตัว Wiseman เนี่ยหาอ่าหาฟาร์มจากใน gate ของตัวจูไดยูเบลได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวยูเบลผมหาได้จากการฟาร์มใน gate ของยูเบลแล้วก็มีใน Starter Deck ยูเบลแล้วก็มีในอาร์ต Up Level ยูเบลนั่นเองนะฮะ แอร์แมนหาได้จาก Shark Fang ครับผม Liquid Soldier ฮะ หาได้จาก Shining Slide ฮะ แล้วก็ Busman ครับผม หาได้จาก Hero Slide ครับผม Neos นะฮะ หาได้จากจูไดทุกรูปแบบครับผมไปหาเอาเลยฮะ <laughs> แต่ถ้าเป็น art นี้เนี่ยได้จากการสุ่มกาชาของ เค ซี ครับนะเออ แล้วก็ตัว Super Fusion ฮะ ได้จาก Set Bundle นะ แล้วก็ Miracle Fusion นะฮะ ได้จาก Revolution Beginning ฮะ แล้วก็ Neos Fusion นะฮะ ได้จาก เอส ดี Neos Fusion แล้วก็ Fusion ครับผม อันนี้ได้จากตัวละครจากโลก Fusion แล้วก็มีตัวโซล่าด้วยนะเออแล้วก็มีในร้านค้าด้วยก็ไปหาจับจองได้เลยฮะ Expendable Die ได้จาก Future Circuit ครับผม ตัวอ่า The Shining นะฮะ ได้จากอ่า Card of Shining ไม่ใช่การ์ดดิลอร์ดใช่ไหมเออ การ์ดเฉย แล้วก็ Great Tornado หาได้จาก Tornado of Phantom ฮะ แล้วก็ Nova Master ฮะหาได้หาได้จากอ่า Burning Nova แล้วก็มีใน เอส ดี Hero Generation ด้วย ตัว Brave Neos หาได้จาก เอส ดี Neos Fusion ฮะ แล้วก็ตัว Gaia หาได้จาก Gaia Genesis ครับ แล้วก็ตัว Kruger ครับผมอยู่ในชุดใหม่มาแรงเลยฮะ Deep Emotion นะ แล้วก็ตัวอ่าผมอ่านชื่อไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ S c u r d i g e d o อะไรเนี่ย <laughs> อาดิเกโดอยู่เมโวนะฮะแม่งเอ้ยอยู่ในบล็อกอ่า Dimension of the Wizard นั่นเองนะ แล้วก็ใน Hero Generation ก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ List Deck อ่า Neos and Yubel ผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังจัด deck นี้อยู่หรือว่ามี list ไหนอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง และหนึ่ง
กับช่องแคฟัน
Have fun ด้วยนะ